ปลาแดกปลากระดีหน่อย คำละโต สวัสดีค่ะ อีสานกินแซ่บมาแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้แมวสิพามากินตำพริกแจ่วไอ้พริกดิบของเฮาเนาะจ้าพี่น้องจ้า ตำแจ่วพริกดิบใส่อันปลาแดกเนาะจ้า น้ำปลาแดกจ้า ตำอันพริกอันนี้แมวปลูกเองหลังบ้านเนาะจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็อันสิมีอันไอ้ไข่เจียวเนาะจ้า ใส่อันชะอม ใส่ผักขาบ้านเฮานี่จ้า ก็สิมีไอ้หน่อไม้กับอันผักกาดขาวเนาะจ้า แมวลวกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้า มีข้าวเหนียวเนาะจ้า บ่มีกระติบเนาะจ้า กระติบสมัยใหม่เอาไว้ข้างล่าง จกมาปั้นบักใหญ่ เอามากินข้างบนเนาะจ้าพี่น้องจ้า แบ่งจากลูกมาเนาะจ้า มามาจ้า บ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้าพี่น้องจ้า มากินนำกันเด้อจ้า แมวก็สิลองตุ้ยนี่ก่อนเนาะ ข้าวเหนียวก็เหนียวอีหลีพี่น้องจ้า กลับมาแต่อันทำงาน ก็สิคุยเขาเบิ่ง บ่ทันได้ซิมอยู่ แบบตำแล้วก็เฮ็ดมาเลย ข้างขยายรันปัด มากินนำกันเด้อจ้า แซ่บ แมวใส่อัน หนีบอันตอนปลาแดกใส่นำ แต่สิเผ็ดอยู่ดอกพี่น้อง หน่อไม้ โอ้ย คือเป็นจั่งแซ่บ อันนี้ ตุ้ยคำใหญ่ๆ พี่น้อง มีฮอดตอนปลาแดก เขาเอาคั่วดีๆ เนาะ หอมห่วยๆ ไข่เจียว ไข่เจียวกันเผ็ด ใส่ชะอม ชะอมหนักๆ เลย สุดยอด ตุ้ยแล้วบัดนี้ อย่าไปจ้ำพี่น้อง
คุยอย่างเดียว ครับ หอม หอมผักขา เห็นบ่ ผักขาเมืองนอกกะแพงแพงพี่น้อง คุยเลยกัน เบิ่งนะ มันฮอดตอนปลาแดก แจ่วพริกดิบใส่ปลาแดก จ้ำบ่เป็นพี่น้องเอ้ย คุยอย่างเดียว หิวข้าว เลิกงานมาก็แล่นใส่เตา เบิ่งแหน่ ตอนบักพริก ตอนนั้นปลาแดก พุ้นน่ะ คำละโต แซ่บคัก ปลาแดกคำละโตพี่น้อง ปลาแดกนัวๆ คำละโต แซ่บคัก เผ็ดแล้วน้ำจิ้มกะไหล แจ่วพริกดิบ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แสงสิบ่ค่อยเห็นนะเด้อพี่น้อง เพราะว่าแมวเลิกงานมันกะค่ำเนาะ แสงไฟแมวกะบ่ดี สั่งหลอดไฟกะบ่ทันได้พี่น้อง คำข้าวใส่กับเจียว คำข้าวใส่ไข่เจียว ผักกาดขาว หวานหวาน หวานคัก เดี๋ยวหาปลาแดกอีกก่อน ปลาแดกปากกะดี ปลาแดกปากกะดีน้อย พี่น้อง ปลาแดกปากกะดีน้อย คำละโต ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องจ้า งานนี้กะผักกะเดาป่งเนาะ เกี่ยวข้าวแล้ว ผักกะเดาป่ง เข้ากันเลยกับปิ้งปลา โอ้ย สุดยอด แซ่บๆ จ้าพี่น้องจ้า สมกับหิวกับอยากเนาะจ้า ตำแจ่วพริกดิบใส่อันน้ำปลาแดกนัวๆ เนาะจ้า แล้วก็ใส่อันตอนปลากะดีเนาะ แล้วก็กินคำละโตเลยจ้าพี่น้องจ้า บ่ต้องไปฉีกให้มันเปื้อนมือยากเนาะ เอาคำละโตละโตไปเลย แซ่บคัก ใบชะอม ใบชะอมกับอัน หน่อไม้ หน่อไม้เหลืออยู่ไว้ถ้ากินอีกคาบหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ ในการรับชมนะจ๊ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้นำแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปของแมวนะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้อิ่มแล้วลงเวทีได้นะจ๊ะพี่น้องจ้ะ จั่งพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบายจ้า